เฮ้ยพี่มิว
ครับ
ตกเย็นแล้วทำไมหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลย
ช่วงนี้เป็นคนใจอ่อนแต่ถ้าได้ยินคำว่าถอนก็พร้อมที่จะตั้งวงนะ
<laughs> นี่ไปนั่งคิดมานานไหมเนี่ย
คิดเมื่อกี้เลย
อ๋อ
แต่ถ้าวันใดใจเราเจ็บปวดอ่ะเบียร์สามขวดช่วยคุณได้นะครับผม
อืม ไม่มีจริงสามขวดอะ
มันมี
มันมีแต่
สามขวดแรก
อ๋อที่เหลือ
กับอีกสามลังถัดไป
โอ้ย
อ่ะวันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับผมเห็นสีแดงๆข้างหลังนี่ครับผมบอกเลยครับว่านี่คือ Xforce นะครับรุ่น Ultimate X นะครับเป็นรุ่นยอดฮิตของเรานะครับแต่ต้องขอบอกเลยว่าสีแดงนี่เป็นสีแบบ rare item ถัดมาก็เป็นสีเหลืองอ่าแต่ไม่ว่าจะเป็นแดงเหลืองขาวเทาหรือดำพวกเราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนครับอย่างเช่นคันนี้
อ่า เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันหล่ออ่ะ
เอ้ยคนนะเนี่ย
คนอะไม่หล่ออยู่แล้วรถดิ
ปิดคลิปไป <laughs> โอเคครับคันนี้นะครับบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในชุดแต่งนะครับที่เราได้ติดตั้งในรุ่น Ultimate X ของเรานะครับผมเป็นชุดแต่ง Car Line ครับผมชุดแต่ง Car Line เนี่ยจุดเด่นของเขาคือนี่ไฟ daylight ที่เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นลูกศรและเชื่อไหมฮะว่าถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นไฟวิ่งด้วยนะ
อ๋อ
อ่าแบบวิ่งจากซ้ายไปขวาวิ่งจากขวามาซ้าย
ใช่ มันน้ำไฟจราจรไหมครับหรือยังไงครับ
อันนี้เป็นไฟวิ่งนะแวบแวบแวบเอาก็เป็นจุดเด่นดีไม่เหมือนใครสวยงามครับแล้วก็ด้วยการดีไซน์ของเขาก็บอกเลยว่าเท่สมคำว่า Car Line นั่นเอง
อ๋อ
และในชุดแต่งนี้ครับนอกจากด้านหน้าเนี่ยเราก็มีด้านข้างให้ด้วยนี่เลยด้านข้างเราได้ทำการติดตั้งให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสีของชุดแต่งเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างเช่นคันนี้ก็เป็นสีแดงแต่เราจะตัดด้วยสีเทาดำแบบนี้ครับผมอ่าเทาดำเนี่ยที่เอามาตัดเนี่ยก็เป็นเทาเงาด้วยนะ
อ่า อืม
ก็ทำให้รถคันนี้ดูสวยขึ้นดูเด่นขึ้นอ่าสมกับที่ออกจากมือมิตซู JMC
แต่จริงๆถ้าใครชอบสไตล์แบบดุๆนี่คือสามารถเปลี่ยนเป็นสีดำได้นะครับผมเพราะผมเล็งไว้แล้ว
อ่ะฮะ เล็งไว้ว่า
สีดำเนี่ยดุมากเลยถ้าแบบสีบรอนซ์เนี่ย
อ่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะทักหาโก๊ะตี๋ดีไซน์
ครับ
by โก๊ะตี๋ครับ
อืมแน่นอน
จัดให้ตามคำขอและสำหรับด้านท้ายของเจ้าชุดแต่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นท่อหกเหลี่ยมแบบนี้อ่าไม่ทักหน่อยเหรอ
อืม ใช่ ถูกแล้วหกเหลี่ยมไง
แปดเหลี่ยม
แปดยังไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้โหเมื่อกี้ก็ถือให้น้องในทีมเมื่อกี้นะเขานับเป็นหก ไอ้นี่มาแปดอีกแล้ว
โอเค
จะบัฟกันในทีมเลยเหรอ
ครับผมไม่รู้ว่าลูกค้าได้มาเท่าไหร่แต่ผมให้แปดอะ
โอเคโอเค
โอเคอ่ะก็สำหรับชุดแต่งตัวนี้ครับด้านหลังจะเป็นท่อคู่แบบนี้เป็นท่อแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับสีเทาดำแบบนี้ครับแล้วก็ดีไซน์ของเขานี่นอกจากท่อคู่แล้วตรงนี้ครับมีไฟด้วย
อ่าตอนนี้เป็นไฟไฟเบรกนะฮะ
อ่ามีไฟเบรกให้ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ชอบชุดแต่ง Car Line นี่คือแบบนี้เลย
พี่มิวรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าชุดแต่ง Car Line เนี่ยเขาสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาไฟเลี้ยวหรือเอาไฟเบรก
อันนี้ไม่รู้เลยอันนี้จริงเหรอ
โหนี่โก๊ะตี๋ JMC เขาศึกษามาแล้ว
ใช่คันที่แล้วไหมคืออย่างคันนี้อันนี้เราจะเรียกว่าไฟเบรกเพราะว่าเราจะมีไฟอยู่ตรงกลางแต่ถ้าเราเลือกไฟเลี้ยวตรงกลางเนี่ยจะไม่มีแต่จะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงนี้ถูกไหม
ถูกต้อง อ่ะ เมียนเลี้ยวโอ้โหฉลาดขึ้นมาฉลาดขึ้นมาทันทีเฮ้ยโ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 ย
สุดยอดครับผม อ่ะโอเคครับก็สำหรับใครที่อยากทราบความสามารถของชุดแต่งพวกเรามีคำตอบให้เรียบร้อยครับผมอ่าและสำหรับรถรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ
อ่า
blind spot ที่หูกระจกนะครับหรือชุดแต่งที่อยู่ด้านหน้าด้านท้ายด้านหลังด้านขวาและสปอยเลอร์แบบนี้นะครับหรือหลังคาแม้กระทั่งเป็นสีดำก็ถูกติดตั้งมาให้กับรุ่น Xforce Ultimate X เรียบร้อยแล้วนะครับและสุดท้ายสำหรับด้านท้ายเรายังมีประตูท้ายไฟฟ้าที่ติดตั้งมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วบอกเลยครับว่าติดตั้งมาจากโรงงานนะครับรับประกันตามตัวรถเลยนะ
นี่
และนอกจากความสวยงามด้านนอกนะครับด้านในนะครับเราจะมีจอครับที่มีแสดงผลเป็นกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับและสำหรับคันนี้นะครับค่าตัวรถเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรุ่น Xforce Ultimate X สีแดงสำหรับใครที่ถูกใจคันนี้ทักหาพวกเรามิตซู JMC ผมมิวและน้องโกติจะเสิร์ฟโปรที่ดีที่สุดที่ทำให้ลูกค้าภูมิใจที่สุดให้เลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะต้องไปตั้งวง
เฮ้ย
แล้วกับเบียร์อีกสามขวด
พอก่อน
โอเคครับสวัสดีครับผม